อลิชาเงินค่าเช่าส่วนของเธออยู่ไหนอะ เงินค่าเช่าส่วนของเธออยู่ไหน
อืม
เธอเอาเงินค่าเช่าไปซื้อชุดเหรอเนี่ย
ก็ประมาณนั้นน่ะมันลดราคานี่ฉันเลยต้องซื้อ
เอาละสิ่งที่เธอต้องทำก็คือเอาเงินส่วนที่เธอต้องจ่ายมาใส่ไว้ในซองภายในคืนนี้ด้วย
อืม อือฮึ อืม โอเคบายค่ะพ่อ
เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
คือว่าเป็นสินค้าลดราคาเขาไม่รับคืนน่ะนะและ พ่อฉันก็ไม่ช่วยเขาบอกว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับฉันและฉันก็ลองมาคำนวณดูแล้วฉันต้องรีไซเคิลกระป๋องโซดาให้ได้ เก้าพันสี่ร้อย กระป๋องในเวลาไม่เกินสองชั่วโมง อืมเพื่อให้พอค่าเช่า
โอ้โหนั่นมันหมายถึงเจ็ดสิบแปดกระป๋องต่อนาทีเลยนะ
ทำไงดีอะ
พอดีฉันได้เงินโบนัสคริสต์มาสมาก่อนนะ
คราวเดียวฉันทำไม่ได้อะ
โดยมีข้อแม้หนึ่งข้อ คือเธอจะต้องทำงานเสริม
โอเค
พร้อมงานประจำจริงจังที่มีเงินค่าจ้าง
ขอบคุณมากนะ ดิฉันทำงานได้ทุกอย่างเลยละค่ะแต่ว่าขอไม่ทำเอ่อระหว่างวันนะคะเนื่องจากต้องไปเรียนและก็ไม่ออกข้างนอกเพราะว่าอาจจะบังเอิญเจอกลุ่มเพื่อนได้ไม่งั้นฉันอายแย่เลยค่ะคงเข้าใจนะคะ
แน่นอน ฉันเข้าใจแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ
หวัดดีฉันชื่อเอเบลี่นะ เราจะเช็ดพื้นแถวๆนี้ เราจะเริ่มจากห้องน้ำก่อนก็แล้วกัน
ห้องน้ำเหรอ
เดี๋ยวเธอก็ชำนาญเองล่ะ